ท่านผู้ชมทุกท่านเปิดคลิปมาก็วุ่นวายเลยผมมาเล่นพ่อกดคนแปลงสี่อัน ตัวที่มันก็เสือตายตัวที่มันเป็นกอซิล่าพ่นเป็นแสงอะ แล้วมันจะบังคับด้วยนิ้วมือเดี๋ยว อันนี้ให้ ปะปะก่อนนี่กดนี้แล้วก็คลิกไปที่ตัวมัน เอากดไม่ติด กดคลิกที่ตัวมันคลิกที่ตัวที่จะ ที่จะพ่น โอเคทีนี้ก็ไปบังคับเออบังคับหน้าจอพ่อมาก่อนครับเดี๋ยวผม ปะปะลงน้ำก่อนใต้น้ำลงน้ำเอาแม่ ปะปะลงลงน้ำก่อน ลงน้ำ
ก็นี่ไงกำลัง
กดวิ่งกดวิ่งได้กด ไม่ไม่ต้องกดซ้ำมันถ้ากด ครั้งเดียวมันจะวิ่งไปเลย
ตาย
อย่าเพิ่งตาย
จมน้ำหรอ
ยังมันว่ายน้ำได้ อันว่ายน้ำก็คือ หันหน้าจอขึ้นแล้วก็ คือ ฮะ
ตามที่ตามมา
แมปแหลก แมป เอ้าของชินจังก็โอเค ว่ายน้ำได้แล้วเอาแล้วทำไมป๊าป๊าว่ายน้ำไม่ได้ล่ะ
ก็ไม่ขึ้นขึ้นหมด
เอ้า ทำไมของป๊าป๊ามันเดิน มันเดินในน้ำอะของพ่อผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหาเกาะที่พ่อผมอยู่ก่อน ผม มาเกาะนี้
มีอะไร
อุโมงค์เป็นอุโมงค์ คือป๊าป๊า ห้ามเข้าไปนะบั๊กมันเยอะ มันจะเกิดบั๊กขึ้นถ้าป๊าป๊าเล่นกอซิลล่าตัวใหญ่
อืม
อุ้ยไล่ได้แล้ว ป๊าป๊าบังคับหน้าจอเลื่อนหน้าจอมันจะเลื่อนไปไหนก็ได้แล้วป๊าป๊าก็กดวิ่ง ถ้าจะลงข้างล่างก็เลื่อนหน้าจอลงข้างล่างครับจะเคลื่อนข้างบนก็จะ แล้วกดเดินมันจะไปข้างบน
มีใครอะเมื่อกี้
ใครก็ไม่รู้อย่า แบบหนึ่ง ชินจังหาเมืองก่อน
อ้าว
หาเมืองที่
อะไรเนี่ย
ตายให้กดเพลย์อีกครั้ง
ทำไมตาย
ก็ น่าจะโดนฆ่า
โอ้โห
ปะปะจะเกิดเมืองโตเกียวไหมเพราะว่าชินจัง เจอแต่เมืองโตเกียว โตเกียวเมืองใหญ่ๆเนี่ยตรงเนี้ย ทำไมรีโหลดนานนานจัง เร็วๆ เมื่อไหร่ของพ่อโอเค เกิดเมืองโตเกียวแล้วตก <laughs> พ่อผมเกิดเมืองโตเกียวแล้วตก ตกแมป ปะปะกด reset ก่อน โอเคแล้วรอ รอนะ อย่าพึ่ง อุ้ยเฮ้ยมันกด กด กด โอ๊ย เมื่อกี้อยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาเฉย ดีที่ผมกดหยุดทันไม่งั้นพ่อผมตาย เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมไม่ขึ้นล่ะ อย่างนี้ต้องใช้วิธีฟาดหางนี่ <laughs> วิธีฟาดหางให้พ้นกับ การบักหัวทิ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะว่ายอยู่ข้างบนนะ เนี่ยมันว่ายอยู่ข้างบนเนี่ยตัวชินจัง
หายังไง
ฟาดหางก็กดที่รูปฟาดหางแต่ชินจังงงว่าทำไมชินโอเคกว่าจะมาเดินได้ปกติ
หารูปความ
ก็รูปเนี่ยรูปหาง เอ้าทำไมของป๊าป๊าแค่สาม skill ล่ะ สี่ skill แต่ว่าไม่มีการคำราม
หนักจมด้วย จมเลย
เดี๋ยว งงแบบนี้มัน เป็นของพ่อผมทำให้มันแรงแต่ มันดันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้าหมามาดู
มา เอ้ยมันด้ามาเจอบาหนีเร็ว แล้วก็มีเอ่อมังกรสับหัวคิงคิโดล่า เอาโอเค ผมงงว่าแมปนี้มันเป็นอะไรเนี่ย ขึ้นไป เอ้ยลืมเสียง ลืมเสียงเพิ่งเพิ่งได้ยิงเพิ่งได้ยินเสียงเกม ผมกับพ่อผมน่าจะต้องแยกกัน แยกกันไปฟาร์มที่ต่างๆ เมื่อไหร่พ่อผมจะเกิดมาสักที
ก็
ผมต้องออกเข้าให้ ครั้งที่สองแล้วนะที่ผมต้องออกเข้า ชาร์จอัลติเมทเบลดอยู่ อยู่ อยู่ยา มา คามาคุรัต คามาคุ มาดาพูดคามาคุรัตตะกะแตนไม่ใช่แมงมุม อืด ฉีด ฉีดไฟฉีดไฟอือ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 โดนไป ไปซะเมื่อไหร่จะตาย อือ สำนึกผิดหรือยังยังจะมาหาอีกยังไม่สำนึกเหรอถ้าเหยียบโจมตีแรง ไบโอเลนเต้ <laughs> อ้าไบโอเลนเต้เจอไบโอเลนเต้แล้วทำไงต่อก็พ่นสิครับพ่นสิไบโอเลนเต้พ่นโดน ตัวตัวเองพ่นโดนตัวเอง
ไหน นี่เหรอ
อันแรกปะปะเลือกอันแรก ก็กดอันเนี้ย แล้วเตะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไปเล็งซิล่าตัวใหญ่ ทำไมรู้สึกว่ามันยัง ได้ยิน อ๋อเสียงพัดลม
อ๋อ
นึกว่าเสียง
ด้วย
ชิง เข้ามาตาคุณ
ทำไม
ป๊าป๋าถ้าป๊าป๋าเล่นคามาตะคุณเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากความเก่งของคามาตะคุณ เท่านั้น มันจะไม่ได้เป็นพวก อันตัวที่เล่นแต่อันตัว ก็ ก็อดซิลล่าปีหนึ่ง
เกมใหม่ใช่ไหม
อย่าพึ่งอย่าเพลย์ใหม่ไปเลือกถ้ำ อย่าไปตรวจสอบโอเคตรวจสอบ ตาย คือผมก็งงอยู่ว่าทำไมช่วงนี้คนเขาเกเรเยอะจัง อุ้ยเพราะผมเกิดตัวกิโตเกียวผมก็เกิดโตเกียว ปะป่าอยู่ฝั่ง อีกฝั่งไม่ใช่อีกฝั่งนี่อยู่เดียวกันเลยฝั่งเดียวก็ เฮ้ยทำไม ทำไมชอบเจอแล้วป๊าป๊า ป๊าป๊าชินจังเดินไปเพื่อนหลังสิป๊าป๊าซูมกล้องให้เป็นกี่ก่อนโอเค ป๊าป๊าอย่าพึ่งชินจังกำลังไฟเดี๋ยวค้นไฟใส่เลยอย่าป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าเห็นว่าไฟมันทางมาทางไหนแล้วโจมตีป๊าป๊าเดินไปทางนั้นนะ
แล้ว
โอเคเออ มามาทางนี้ชินจังพ่นกระตึกอยู่โอเคมาเออคิงคิโดล่ามาดักทาง เร็วๆมา ดูว่าจะพ่นสายไฟฟ้าพี่แพ้เขาไปพ่นตรงนั้น ตรงหมด มาฝากตรงนี้ นี่ได้ดีเซลกับ อี เอ็กซ์ พี นี่มาทำลายสิทำลายทำลายอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ยังไง
ทำลายอันนี้กดกัดหรือว่าไฟก็ได้ให้ไปใกล้ๆถ้าเป็นแบบระยะประ จะพ่นใส่ กดไป กดเออมัน จะบังคับด้วยนิ้วมือนะ หรือว่าก็เข้าไปแล้วก็กัดอย่างเงี้ย หรือว่าฟาดหางก็ได้แต่ว่าถ้า ถ้าจะ ถ้าจะเนี่ยถ้าจะเหยียบเนี่ยคือห้ามเหยียบว่า เพราะว่ามันจะเป็นวงกว้างอ่ะเป็นวงกว้างแล้วคือแบบเนี้ยมันเป็นมันห้าม วงกว้างก็คือถ้าวงกว้างมัน ไม่สามารถเก็บดีเซลได้
ไปเหยียบแล้ว
ใช่แต่ว่ามันจะไม่ขึ้นดีเซลให้ขึ้นแต่ damage เฮ้ยแองกิล่า ลุมฉีด ลุมฉีด Ultimate Blade ใส่มันเลย มาลุมฉีด Ultimate Blade เออลุมฉีด ลอนลบลบอืออืออือ
ไปตาย หลบใด ไหนไปไหนแล้ว
อืออือแองกิล่าแองกิ ป๊าป๊าลุมฉีด ลุม
อยู่ไหนไปไหนละ
แป๊บ แป๊บเอา Ultimate Blade มาก่อน recharge อย่างโอเค recharge Ultimate Blade เต็มเลย
ไหน
เลยมากัดกัด
แล้ว กันอะไรตายแล้ว
กัด กัดตาย ฟาดหางแองกิลัสจะมา อย่ามาอยู่ในแก๊ง แก๊งนี้เออ
ไหน
ตายเลยป้าป่าเกิดที่เมืองอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงชินจังไปเกิดก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะชินจังเผื่อชินจังจะไปเกิดเมืองนั้น
ไม่เกิดได้แล้วนะ
ตอนนี้กำลังจะเกิด เกิดโตเกียวว่ายน้ำมาที่โตเกียวเลยทำไมช่วงนี้ชอบเกิดโตเกียวมาคนนั้นจำได้บังอาจฆ่าฉันใช่ไหมแล้วไปยุ่งกับคนอื่นเพื่ออะไรฮะ ฮะ เออตายไป
กระโดดฟาดหาง
ปะปะฟันอยู่ตรงนั้นนะ ปะปะพ่นไฟใส่ตึกหรือว่ากัดหรือว่าฟาดหางก็ได้ถ้าเหยียบมันเป็น
ปลาโดนโดนโดนไล่
โดน เฮ้ยคนนี้ชินจังเพิ่งฆ่าไปนะ คือชินจังเป็นคนไปลาดเขานะไปลาดก็คือค่ะคือคนนี้กำลังจะตายเพราะว่าโดนอันก็อดซิลล่าสองพัน
ตาย
ก็มีสองพันสิบเก้าเนี่ย ตามเพราะว่าไปหาเรื่องชินจังเลยล้างแค้นพ่น Ultimate Blade ใส่เลย หวังว่า สองพันสิบเก้า จะไม่มานะ โอเค สองพัน สู้กับ สองพันยี่สิบเอ็ด มัน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เรียก ป่าอุตส่าห์เกิดเมื่อโตเกียวเขาก็ไม่ อีก ใครเนี่ย ใครเนี่ย โมเดลมันสวยหรือว่าไม่ สวยเป็นสองพันอะไร คงป่าคงไม่รู้ เมื่อกี้มันมี skill ฟาด
มันแหลกมาก
เมื่อกี้มันฟาดหางใส่ปะป่าใช่ไหม
ใช่
ถ้าฟาดหางแต่สองพันยี่สิบเอ็ดฟาดหางอยู่ข้างหลังสองพันสิบไม่มี skill ฟาดหาง
ปาไปไหน ป๊าป๊าเดินไปไหนไม่ได้เลยมันช้า
เริ่มงงแล้วว่า ใครเป็นคนฆ่าปะป๋าเพราะว่าที่เมืองโตเกียวปะป๋าก็อยู่แต่ว่าชินจังไม่เห็นสองพันสิบสี่ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยปิดปิดโอเคครับเมื่อกี้ก็เกิดอาการแบบ แมปหลุดเดี๋ยวผมจะเอาตัวโหดผมมาเลยดีกว่า Final War ลูกพ่ออยู่ไหน Final War อยู่ไหนบอกเลยว่าเลเวลห้าสิบห้าแบบเยอะสุดในบรรดากอซิล่าผมของผมแล้ว เนี่ย Final War มา Final War ชื่อหนัก
ป๊าป๊า ลงมา มานานแล้วอืมมัน
โอเคถ้าปะเจอกอซิล่าแบบตัวใหญ่ๆสีอ่อนๆหัวโหนกๆเนี่ยให้ปะปา อย่าพึ่งนะเพราะเป็นชินจังมาแล้วผู้ที่ไม่ เคยเกรงกลัวใคร แต่กลายเป็นก้อน ก้อนขี้เหรอ ก้อนขี้เดินได้ โอเคเริ่มเริ่มโหลดตัวละครเสร็จแล้ว เริ่ม <laughs> ปาก Final War เป็นอะไรเนี่ยแล้ว ตามันเป็นอะไรเนี่ย
แล้วพลังเริ่มเลยเหรอ
ฮะ
พลัง
พลังเหรอ
พลังเลือด
พลัง จะไม่เพิ่มถ้าเราไม่ไปอัพ คือถ้าจะอัพไปทางก็ต้องใช้ถึงเลยว่า หน้าตา Final War จังทำเป็นอย่างเนี้ย
ที่จังอยู่ไหนโตเกียว
อ้าแมปหลุด ป๊าป๊าชินจังหยุด โตเกียวแล้ว map หลุดโอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้า map ใหม่นะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบ <laughs> อย่าลืมกด <laughs> กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย